พูดถึงหลังเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานิดนึงนะครับหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยกพลบุกไปชนะนิวพอร์ตสี่ประตูต่อสองนะครับ วัดกันตามดิวิชั่นแล้วนะครับทีมอย่างนิวพอร์ตนี่คือทีมที่อยู่ในระดับ tier สี่หรือระดับดิวิชั่นที่สี่นะครับและตอนนี้เป็นทีมกลางตารางด้วยนะครับแต่แมนยูก็ชนะไปแค่สี่ต่อสองนะครับ พูดถึงรายละเอียดในเกมนี้นิดนึงแล้วกันครับเรื่องดีเรื่องแรกครับ แมนยูไนเต็ดในเกมนี้นะครับได้นักเตะอย่างคาเซมิโร่กลับมาลงเล่นเหมือนเดิมครับวันนี้เล่นเป็นมิดฟิลด์แดนกลางร่วมกับบรูโน่แล้วก็ทางคอบบี้ไมนูนะครับส่วนเกมรับได้ลิซานโดมาติเนสกลับมาแล้วนะครับส่วนแรดฟอร์ดก็ตามนั้นนะครับไปเที่ยวไนท์คลับมาแล้วก็สุดท้ายไปซ้อมไม่ได้แล้วก็บอกว่าตัวเองป่วยนะครับก็โดน drop ในเกมนัดนี้ครับส่วนเกมนี้นะครับเปิดฉากเริ่มเกมมาแมนยูก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับเพราะว่าโป้งโป้งนำก่อนสองประตูครับแล้วไอ้สองประตูที่แมนยูยิงได้ครับจังหวะนั้นนี่ผมชอบนะทั้งสองลูกเลยครับเป็นจังหวะที่แบบง่ายๆไม่ต้องไปคิดอะไรมากไม่ต้องไปฝืนเล่นตามธรรมชาตินะครับจังหวะที่ลุคชอจ่ายไปแอนโทนีหลุดไปสู่เส้นหลังแล้วก็เปิดตบกลับเข้ามาบรูโน่ยิงเบียดเสาแรกเข้าไปเป็นการเข้าทำที่สวยงามนะครับจังหวะแบบเนี้ยนี่คือฟุตบอลครับฟุตบอลมันต้องเล่นด้วยทีมเวิร์กแบบนี้เล่นกันต้องเข้าขารู้ใจกันแบบนี้นะครับในการจบสกอร์ ลูกที่สองก็เช่นกันดาโลเลี้ยงไปสุดเส้นหลังเปิดย้อนตบกลับมาแล้วก็เป็นคอบบี้ไมนูยิงเข้าไป นี่ครับเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้เห็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้ามันขึ้นเกมแบบนี้ถ้ามันเล่นแบบนี้ถ้ามันจบสกอร์แบบนี้เล่นแบบไม่เห็นแก่ตัวครับแมนยูทำได้ครับลูกแบบเนี้ยแมนยูทำได้ แต่ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับพอหลังจากที่พอมึงยิงขึ้นนำ สองศูนย์ แทนที่จะมึงเล่นแบบนี้แทนที่การจบจังหวะสุดท้ายการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายมึงจะทำเหมือนกับลูกแรกลูกสองแต่ไม่ครับพอหลังจากนำ สองศูนย์ การ์นาโชเอาละเห็นแก่ตัวละแทนที่ว่าเพื่อนว่างอยู่แทนที่มึงส่งให้ฮอยลุนเปล่าครับยิงเองแอนโทนีก็เหมือนกันพอเลี้ยงไปปุ๊บสุดท้ายเพื่อนว่างอยู่มึงก็เสือกยิงเอง สุดท้ายก็แมนยูมาโดน นิวพอร์ตไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองไล่มาเป็นสองต่อสองลิ้นห้อยเหมือนเดิมนะครับกว่าที่จะได้ประตูขึ้นนำ สามสอง และสุดท้ายก็เป็นฮอยลุนที่ ก็ปั้นเองกินเองอะครับจังหวะเก็บตกแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับชนะไปสี่ต่อสองครับเป็นสิ่งที่ผมคาใจมากเลยนะทำไมแมนยูมันถึงแบบ มันถึง ไม่เล่นกันแบบที่มันเล่นการได้ประตูแรกประตูที่สองนะครับถ้าเล่นแบบนั้นก็ก็จบไปแล้วนะครับในการจบสกอร์จังหวะสุดท้ายครับและตลอดทั้งเกมครับถ้าเกิดสังเกตดูครับบอลถึงลาดมุดฮอยลุนน้อยมาก แล้วก็ฮอยลุนครับหน้าตานี่หงุดหงิดตลอดทั้งเกมครับสงสารเหมือนกันนะ กับการต้องมาเจอปีกสองข้างแบบนี้นะครับและนี่ผมมองว่าเป็นจุดสำคัญเลยที่วันนี้ทำให้แมนยูต้องเหนื่อยถ้าการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายของการ์นาโชและแอนโทนีมันดีกว่านี้ครับผมว่าเกมมันจะไม่จบลงแบบสี่ต่อสองครับมันควรจะเป็น สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เลยด้วยซ้ำไปนะครับนี่เป็นจุดที่ เอริกเทนฮากเองก็ก็คงเห็นแหละแต่ทำไมแก้ไขไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับนั่นแหละ เออเพื่อนๆเห็นด้วยไหมครับนะ ก็รอบหน้าแมนยูไนเต็ดครับก็ถือว่าเจองานไม่หนักเลยครับตามการจับสลากนะครับรอบห้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายก็จะเป็นทีมระหว่างบริสตอลหรือไม่ก็เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับแมนยูยังโชคดีครับที่เส้นทางในรอบต่อไปถือว่ายังไม่ยากครับฉะนั้นครับถ้าหากจะต้องเป็นแชมป์หากว่าอยากหวังที่จะเป็นแชมป์รายการฟุตบอล เอฟ เอ ครับถ้วยเดียวที่หลงเหลืออยู่ในฤดูกาลนี้ครับไอจุดตรงนี้นะครับแมนยูมึงต้องรีบปรับเลยครับโชคดีครับตอนนี้ที่ได้ตัวหลักหายเจ็บกลับมาหมดแล้วนะครับคาเซมิโร่ลิซานโดมาติเนสอะไรพวกนี้เป็นแกนหลักทั้งนั้นนะครับเหลืออยู่ที่จังหวะสุดท้ายนั่นแหละครับมึงจะแก้ไขยังไงครับไอการ์นาโชไอความเห็นแก่ตัวของแอนโทนีครับในการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายถ้ามึงยังแก้ไม่ได้นะปัญหาของเกมรุกมันก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอนะครับขอได้ไหมครับขอเหมือนกับไอ้ไอ้สองประตูแรกที่ยิงได้ในเกมเจอนิวพอร์ตนะครับถ้าทำแบบนั้นได้เรื่อยๆนะครับแมนยูผมว่ามันก็คงจะง่ายกว่านี้นะครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่อยากจะพูดหลังจบเกมที่แมนยูบุกชนะนิวพอร์ตสี่ประตูต่อสองครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับเกมเกมนัดนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่ไปชนะนิวพอร์ตสี่ต่อสองคุณคิดเห็นแบบเดียวกับผมไหมหรือมีจุดไหนที่เราต้องมาพูดคุยกันนะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับหากใครอยากจะเป็นเจ้าของรถยนต์นะครับ Suzuki Swift นะครับ จี แอล Next Next to the Edge ครับขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดนะครับหากใครสนใจนะครับขับรถคันนี้หรือว่าอยากจะได้รถคันนี้ไปครอบครองนะครับตอนนี้ Suzuki นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้นะครับหากใครสนใจครับไปดูรายละเอียดได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือว่าใครอยากจะสัมผัสประสบการณ์ขับรถคันนี้ด้วยตัวเองครับคุณไปขับได้เลยครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ